แล้วก็มาดูความร้อนกันนะครับ .8 .7 .8 นะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับผมมีโหมดกันถอดน็อตแล้วตกขณะที่เราอยู่ที่สูง ตัวนี้นะครับ บอกตามตรงเลยนะครับค่าต่างๆนะเพราะว่าการสั่งของจากเมืองนอกมีความเสี่ยงอาจจะต้องรับในส่วนนั้นให้ได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า Impactdriver ตัวนี้นะครับหรือไขควงบล็อกขันกระแทกครับผมตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากเว็บไซต์ Banggood ในราคาสุดเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ900 บาทนะครับโดยประมาณนะครับแล้วแต่ค่าเงินนะแต่ตอนนั้นมันประมาณ900 นิดๆแล้วก็เขามีบริการ COD ด้วยนะเก็บเงินปลายทางครั้งแรกที่เห็นที่หน้าเว็บไซต์ก็สนใจขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลเสร็จแล้วพอเข้าไปดูเว็บไซต์แบบลึกๆนะครับอ๋อนะครับที่เขาขาย900 บาทนะครับก็คือ เฉพาะตัวนี้ครับตัวเปล่าเฮ้ยเฉพาะตัวเปล่า900เหรอแล้วแบตเตอรี่จะแพงไหมนะครับบอกเลยครับแบตเตอรี่พันกว่าบาทครับ <laughs> ที่ได้มานะครับตัวนี้สั่งมาพร้อมกันนะครับขนาด6 mAh ลิเธียมไอออนนะครับซึ่งสามารถใช้กับสว่านแบรนด์ดังได้นะครับสีนี้นะครับเขียวตัดดำนี้นะครับพอมาเช็คแบตเตอรี่ดูดีอ้าวนี่มัน ใช้กับปืนของเราได้นี่นานะฮะนี่ตัวนี้ก็ใส่ด้วยกันได้นะครับเลยเอาแล้วเข้าทางแล้วครับผมเลยจัดมาเลยครับผมตัวนี้พันกว่าบาทตัวนี้900ตัวนี้พันต้นๆนะเกือบ 2,000 แล้วก็ที่ชาร์จประมาณ300 บาทนะครับเบ็ดเสร็จ 2,000 ต้นๆนะครับ คราวนี้เรื่องความคงทนเนี่ยก็ต้องลองใช้ดูนะครับว่าระยะเวลาการใช้งานมันจะทนขนาดไหนนะครับแต่ส่วนตัวผมได้ลองขันอะไรหนักๆไม้หนาๆนะครับขันน็อตเข้าไปนะครับน็อตเมทัลชีตนะครับขันอัดเข้าไปก็ไม่รู้สึกถึงความร้อนนะครับของมอเตอร์ตัวนี้ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless สเปคที่เขาเขียนมาในเว็บไซต์นะครับเขาบอกว่า 18 โวลต์แรงบิดอยู่ 520 นิวตันแต่ส่วนตัวผมไม่มีเครื่องวัดนะแล้วก็เรื่องนิวตันผมไม่ค่อยแม่นจริงๆยังไงต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมจึงได้เข้าไปดูรีวิวที่ฝรั่งเขาเข้ามาคอมเมนต์ตัวเนี้ยขายได้หลักหมื่นตัวเลยนะครับ ทั่วโลกขายได้เยอะที่สุดเลยหมื่นกว่าตัวนะขายทั่วโลกเลยนะทั้งญี่ปุ่นรัสเซีย ประเทศอื่นๆนะครับซื้อไปแล้วก็คอมเมนต์เพียบเลยนะครับจึงได้มั่นใจเลยว่าเฮ้ย900เนี่ยมันต้องใช้ได้ดิ นะฮะเพราะว่าฝรั่งเขาคอมเมนต์เขาคงไม่โกหกหรอกมั้งแล้วฝรั่งบางท่านเขาลื้อให้เห็นข้างในเลยนะ เอานี้เรามาดูข้อแตกต่างระหว่าง Impactdriver บล็อกไฟฟ้าไขควงตัวนี้กับสว่านไฟฟ้าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ข้อแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็คือตัวนี้มันก็จะเจาะปูนได้เจาะเหล็กได้กระแทกได้เจาะได้ทุกอย่างนะครับขันได้เหมือนกันขันน็อตตัวนี้ก็เจาะได้เหมือนกันแต่เจาะปูนอาจจะได้แต่ช้าหน่อยความแตกต่างของ2ตัวนี้คือมันชัดเจนมากๆเลยเอาเรื่องเจาะปูนนะครับตัวนี้จะเก่งกว่าระบบกระแทกเขาจะชักเข้าชักลงอย่างนี้ซึ่ง จะเก่งในเรื่องของการเจาะ แต่ Impactdriver จะเก่งในเรื่องของการขันพอมันฝืดมันจะตกออกมาแล้วก็จะตวัดแล้วก็ตีลงไปซึ่งทำให้สร้างแรงบิดได้สูงส่วนต่อไปมาดูอุปกรณ์เสริมที่ใช้ร่วมกับเจ้า Impact Drive ตัวนี้ก็โอ้ลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับพอเริ่มศึกษาลึกๆๆๆก็ได้เสียตังค์เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับผม อุปกรณ์เสริมที่ถ้าอยากเล่นนะครับซื้อเพิ่มก็มีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นหัวจับดอกสว่านปกติแต่ว่าเป็นท้ายบล็อกนะท้ายบล็อกยังไงก็ใส่เข้าไปเนี่ยครับ เนี่ยแค่เนี้ยผมชอบตรงไหนรู้ไหมผมชอบตรงที่มันถอดเร็วสวมเร็วนะครับมันปลดเร็วซึ่ง ถ้าเกิดผมทำงานอย่างเช่นผมมีสว่านตัวเจาะและผมก็ใส่ดอกสว่านคาไว้เลยส่วนตัวขันนะครับหรือตัวขยายหรือจะใส่หัว taper นะครับตัวนี้เป็นดอก JD หรือเราจะถอดนะครับเราทำงานไม้อยากให้รูน็อตเรียบเนียนนะครับเราก็ใส่หัว taper นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดเลยนะสามารถสวมลงไปได้เลยนะครับตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่6มิลลิเมตรนะครับเป็นมาตรฐานเดียวกันอย่างเช่นพวกหัวต่อบล็อกต่างๆเนี่ย1 2 3เนี่ยที่ขยายขนาดอย่างตัวเนี้ยใช้บล็อก1/2เนี่ยตัวเนี้ยนะครับออก1/2ก็สามารถใช้กับบล็อกตัวอื่นๆได้เลยนะครับแต่ ตัวเนี้ยมันหัวมันเป็นขนาด1/2อยู่แล้วนะครับก็สามารถใส่ตัวต่อลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับดูนะฮะนี่ครับแค่นี้เสร็จแล้วท่านก็จะได้บล็อกการรื้อรถแล้วนะครับก็คือว่าถ้าซื้อตัวนี้มาเนี่ยก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับสำหรับพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆเนาะเพราะว่ามันได้แต่ตัวมาจริงๆนะครับหรือแม้แต่ไขควงนี่นะฮะตอนนี้ผมก็กำลังสั่งไอตัวที่เป็นแม่เหล็กอยู่ข้างบนมาครับยังมาไม่ถึงนะครับซึ่งโอ้โหง่ายมากครับนี่นะใส่ลงไปเลยเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานเดียวกันไงนะครับเวลาขันน็อตตัวนี้มีสโลนะครับอยู่ที่ไกปืนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ก็ถ้าเกิดน็อตมันแน่นนะครับมันก็จะมีระบบคลายออกเหวี่ยงคลายออกนะครับเป็นระบบบล็อกอยู่ข้างในนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันเพิ่มเติมกันครับตัวนี้นะครับฟังก์ชันนะครับที่ให้มาก็โอ้โหเทียบเท่าแบรนด์ดังเลยนะครับที่ผมหาข้อมูลดูนะครับก็มีตัวนี้ฮะปรับโหมดได้นะครับตัวนี้พอกดเข้าไป ก็จะมีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับแล้วก็โหมด small นะครับแล้วก็ long ก็คืองานเบางานหนักไม่ใช่มีแค่นี้นะครับผมมีโหมดกันถอดน็อตแล้วตกขณะที่เราอยู่ที่สูงงงไหมฮะคืออะไรนะครับสมมุติว่าเราถอนออก มันติดพันนะครับมันอาจรอบมันอาจจะเร็วเราอาจจะกดผิดจังหวะแล้วพอน็อตหลุดจากเบ้านะครับเราอยู่ที่สูงบนหลังคามันอาจจะหลุดออกจากหัวขันแล้วตกลงมาพื้นได้นะครับเขาก็เลยออกแบบมาเป็นระบบนี้ครับ นี่นะฮะก็คือเรากดแช่ครับ แล้วมันก็จะตัดเลยตัดการทำงานเลยนะแล้วปล่อย หรือเราจะเลียครับ เนี่ยฮะ คือจะถอนแบบถอนจังหวะเดียวตึ๊กถ้ามันหลุดเราก็แค่คลายออกเอามือคลายออกนะครับมันจะไม่ลากยาวอ่ะจะมีอยู่ฝั่งเดียวนะพอกดหมุนหมุนคลายสกรูนะฝั่งนี้นะครับมันก็จะ นี่แต่ว่ามันปรับได้นะก็คือถ้ากดโหมดตรงปุ่มสีแดงด้านล่างนะครับก็จะ ลากยาวได้เหมือนกันแต่พอกดไปสถานะแสดงนะครับ small ตัวเล็กนี้นะแล้วถอนออกมันจะกดได้ step เดียวนะครับเห็นไหม ก็ข้างหลังแบตเตอรี่นะครับผมว่าเหมือนกันเลยแหละเหมือนกับแบรนด์ดังเลยนะครับเนี่ยดูสถานะแบตเตอรี่ได้ตัวนี้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ 6 mAh ลองไปเช็คราคาแบรนด์ดังดูนะครับแต่ส่วนที่ว่าจะใช้ได้นานขนาดไหนมันก็ต้องลองใช้งานกันดูยาวๆเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาลองถอดน็อต นะตัวนี้ถูกยิงเข้าไปในไม้ยาวมากเลยยาวประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ยนะครับว่าจะโอเคป่ะ นะ ดูนะครับ เห็นไหมตัวน็อตน่ะร้อนนะ แต่ว่าตัวสว่าน คือไม่ร้อนเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะขันน็อตตัวนี้เข้าไปคืนนะครับยาวประมาณนี้เลยคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองวัดความร้อนนะครับของตัวมอเตอร์ก่อนนะผมจะยิงเข้าไปตรงจุดเดียวนะครับเอาจุดเดียวเลย ก็คือตรงโลโก้ตัวนี้ นะตัวนี้นะครับอยู่ที่28องศานะ 28.4 องศานะครับ ถ้ายิงที่ตัวผมเป็น31นะก็คือผมไม่ได้ล็อกองศาไว้นะครับเดี๋ยวจะลองขันเข้าไปดูนะครับขันเข้าเนี่ยจะเป็นการขันรูใหม่เป็นเนื้อไม้ก็คือไม่ได้ขันเข้ารูเดิมนะจะขันเป็นเนื้อไม้แยกออกนะครับทะลุเข้าไปจนถึงไม้ข้างในนะครับซึ่งมีไม้ตลอดแนวเลยนะครับเดี๋ยวจะขันเข้าไปดูนะสำหรับช่างเมทัลชีตนะครับตัวนี้อาจจะช่วยงานท่านได้นะครับผม ลองดูนะครับ3 2ขันครับ ชิวๆครับ นี่นะฮะ แล้วก็มาดูความร้อนกันนะครับ .8 .7 .8 นะครับคือความร้อนขึ้นมาไม่ถึง1องศานะครับในการขันลากยาวเมื่อสักครู่นี้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ถอดล้อดูนะครับก็คือถอดน็อตล้อนี่แหละผมต่อบล็อกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกตามตรงเลยนะครับ น็อตตัวเนี้ย ผม เป็นคนย้ำเองนะครับน็อตล้อทุกตัวนะครับในรถของผมผมจะใช้การใช้บล็อกตัวใหญ่นะครับแล้วก็ยืนเหยียบทุกตัวเลยเพื่อความปลอดภัยคราวนี้ตัวเนี้ยสเปคหรือแรงบิดนะครับมันคงไม่ถึงนะมันเลยถอดไม่ออกผมคิดว่าตัวเนี้ยวัตถุประสงค์ของผมอะผมซื้อมาในงานเจาะไม้นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมได้เจาะไม้ขนาดหนานะครับน็อตขนาดเนี้ยเข้าโดยดีนะครับผมคิดว่าโอเคแล้วส่วนน็อตล้อเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ตัวใหญ่กว่านี้หรือสเปคสูงกว่านี้ในการขันออกตัวนี้รีวิวให้เห็นกันเลยนะครับว่าถอดน็อตล้อไม่ได้ครับแบตเตอรี่ลากยาวเมื่อสักครู่นี้เจาะไม้ด้วยครับหายไป1ขีดนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดต่อไปครับโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มาชี้เป้าของถูกไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับ900 บาทเฉพาะตัวบนนะที่ชาร์จกับแบตเตอรี่ไม่เกี่ยวนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดมีแบตเตอรี่ในซีรีส์นี้อยู่แล้วหรือเล่นซีรีส์นี้อยู่แล้วนะครับอยากจะเพิ่มเจ้า Impact Drive มาลองดูก่อนก็มาลองดูก่อนว่าชอบไหมนะครับเพราะว่าผมเริ่มที่จะ DIY งานไม้บ่อยขึ้นนะครับแต่ยังไม่ได้ลงนะเพราะว่าตอนนี้กำลังสะสมเครื่องมืองานไม้เพราะว่าชอบมากๆเลยเกี่ยวกับงานไม้นะครับซึ่งเวลาไปศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยผมเห็นแต่เขาเอาไอ้เนี่ย Impact Drive เนี่ยเจาะน็อตกันทั้งนั้นเลยนะครับใช้ในการขันน็อตต่างๆแต่พอมาลองใช้เองเฮ้ยมันเจ๋งอะนะครับอย่างเก้าอี้ไม้เก่านะครับ ที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ ใช้เจ้าตัวนี้ขันแบบสบายๆเลยนะก่อนหน้านี้ใช้สว่านไฟฟ้า220 โวลต์นะครับเป็นสว่านที่ตัวใหญ่วัตต์สูงพอสมควรนะถึงอัดลากยาวได้ขนาดนั้นแต่พอมาเป็นตัวเนี้ยชิวๆครับผมกดเบาๆแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับอาจจะเป็น เทพบุตรของช่างเมทัลชีตก็ได้นะครับตัวนี้โอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ Impact Drive ตัวนี้เลยนะเพราะว่าในเว็บไซต์มีหลายตัวนะตัวนี้ผมคัดมาแล้วเพราะว่าผมจะชอบอ่านคอมเมนต์ดูพวก rate นะครับค่าต่างๆนะเพราะว่าการสั่งของจากเมืองนอกมีความเสี่ยงอาจจะต้องรับในส่วนนั้นให้ได้นะครับแต่ตัวนี้ก็พยายามคัดที่สุดแล้วนะครับก็คือตัวเนี้ยขายดีอันดับหนึ่งแล้วก็มี COD ด้วยเก็บเงินปลายทางได้นะครับเพราะราคาไม่แพงมาก930 ดอลลาร์โอเคครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ Impactdriver ตัวนี้หรือสว่านบล็อกกระแทกนะครับผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปหน้านะครับยังมีงานรีวิวเจ๋งๆสิ่งประดิษฐ์หรือต่อไปนะมีงานไม้นะครับสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับงานไม้มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามนะครับตรงนี้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ